คืนฝนตกในซอยแคบ เด็กทารกถูกทิ้งไว้ข้างกองขยะ ยายชราที่ไม่มีใครเหลียวแล ตัดสินใจอุ้มเขากลับบ้าน ไม่มีใครรู้ ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดา เจ็ดปีผ่านไป ชื่อของเขาทำให้ทั้งห้องประชุมเงียบงัน แต่ในวันที่เขากลายเป็นมหาเศรษฐี อดีตอันน่าสะพรึงกลับเดินมาหาเขาเอง ความจริงบางอย่าง ซ่อนอยู่ในคืนฝนตกวันนั้น และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ชีวิตของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้จบด้วยความสุข คุณอาจคิดผิด ดูให้จบ เพราะตอนสุดท้าย จะทำให้หัวใจคุณหยุดเต้นชั่วขณะ ถูกลูกทอดทิ้งยายเก็บเด็กกำพร้ามาเลี้ยง เจ็ดปีต่อมาเด็กคนนั้นกลายเป็นมหาเศรษฐี ลมหนาวยามเช้าพัดผ่านซอยแคบ กลิ่นขยะเปียกและควันรถคลุ้งในอากาศ ยายเดินหลังค่อม รองเท้าแตะขาดดังแฉะทุกย่างก้าว เสียงเด็กร้องแผ่ว ดังลอดออกมาจากกองกระดาษลัง ยายชะงัก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู ผ้าห่มบางเปียกฝน แนบกับร่างเล็กสั่นสะท้าน ดวงตาเด็กเบิกกว้าง สะท้อนแสงไฟถนนสั่นไหว ยายเอื้อมมือ ผิวเย็นจัดกัดปลายนิ้ว เสียงท้องร้องดังคราง ทับกับเสียงรถเมล์ที่แล่นผ่าน ยายกอดเด็กแน่น อกอุ่นต้านลมหนาว บ้านไม้ผุพังรออยู่ กลิ่นต้มข้าวคลุ้งจากหม้อเก่า คืนแรกผ่านไปช้า เสียงฝนกระหน่ำหลังคาสังกะสี เด็กสะดุ้งทุกเสียง ยายลูบหลังเบา ปีแรกผ่านด้วยความหิว ปีที่สองผ่านด้วยน้ำตา มือเล็กหยาบจากงานรับจ้าง เล็บแตกมีคราบดิน ยายขายทุกอย่าง เพื่อให้เด็กได้เรียน เจ็ดปีผ่านไป เสื้อผ้าเก่าถูกแทนด้วยชุดเรียบหรู ห้องประชุมสูงตระหง่าน กระจกใสสะท้อนเมืองทั้งเมือง ไฟขาวจ้าบาดตา เครื่องปรับอากาศเย็นจัด เด็กคนนั้นยืนตรง เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นหินอ่อน เอกสารถูกเปิด ตัวเลขหมุนวนในหัว คำว่ามหาเศรษฐีถูกเอ่ย ห้องทั้งห้องเงียบงัน มือสั่นเล็กน้อย กลิ่นกาแฟขมลอยใกล้ ประตูเลื่อนเปิด เสียงฝีเท้าคุ้นเคยดังขึ้น เด็กหันไป หัวใจเต้นถี่ เงาร่างหลังค่อมปรากฏ เสื้อผ้าซีดจางเปียกฝน ดวงตาที่เคยสั่น มองกลับมาอย่างไม่คาดคิด เสียงกระซิบดังในอก เลือดสูบฉีดแรง เด็กก้าวไปข้างหน้า พื้นเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า มือหนึ่งยื่นออก อีกมือกำแน่น ริมฝีปากสั่น คำพูดติดค้างในลำคอ สายตาทั้งห้องจับจ้อง อากาศหนักอึ้งกดทับ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เสียงฝนเริ่มดังอีกครั้ง เงาสะท้อนในกระจกบิดเบี้ยว ความทรงจำถาโถม เด็กสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเอ่ยชื่อที่ไม่เคยพูดออกมา เสียงนั้นสั่น และในวินาทีนั้นเอง ชื่อของยายหลุดออกจากปาก เบาราวกับแตกสลายกลางอากาศ เสียงสะอื้นดังสะท้อนผนังกระจก ผู้คนชะงักนิ่ง ยายยืนนิ่ง มือหยาบสั่นเทา กลิ่นฝนเปียกผสมกลิ่นน้ำยาถูพื้น ย้อนกลับไปยังคืนเก่า เด็กก้าวเข้าใกล้ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ นิ้วสัมผัสแขนผอม ผิวหนังอุ่นอย่างคุ้นเคย ภาพบ้านไม้ผุพังผุดขึ้น เสียงหม้อข้าวเดือดเบา ความหิวในอดีตกัดกิน พร้อมความอบอุ่นในอก ยายเงยหน้า ดวงตาฝ้าพร่าฉ่ำน้ำ แสงไฟห้องประชุมส่องลง เผยรอยย่นลึก เด็กกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก คำพูดติดค้าง เหมือนก้อนหินกดทับ เสียงรองเท้าคนอื่นขยับ อากาศตึงเครียดขึ้น มือเด็กจับแน่น กลัวว่าร่างตรงหน้าจะหายไป ยายยกมือขึ้น นิ้วสั่นแตะใบหน้าเด็ก สัมผัสนั้นหยุดเวลา เสียงรอบตัวเลือนหาย กลิ่นสบู่ราคาถูก ผสมกลิ่นฝนเก่า ความทรงจำซ้อนทับ คืนที่เด็กตัวสั่น เสียงฝนกระหน่ำดังขึ้น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ยายพยายามยิ้ม ริมฝีปากสั่น เด็กหลับตา น้ำตาไหลอุ่นแก้ม มือที่เคยเล็ก บัดนี้ใหญ่และแข็งแรง กอดร่างผอมบาง แน่นจนได้ยินลมหายใจ ห้องประชุมเงียบงัน มีเพียงเสียงสะอื้น ผู้คนมองอย่างไม่เข้าใจ สายตาเต็มคำถาม เด็กเปิดตา เห็นเงาตัวเองในกระจก ชุดสูทหรู ทับซ้อนกับภาพเด็กข้างถนน ความอึดอัดบีบรัดออก เหงื่อเย็นซึมหลัง ยายพิงอกเด็ก แรงกอดอ่อนลง เสียงหัวใจสองดวง เต้นไม่พร้อมกัน เด็กสูดกลิ่นคุ้นเคย ความมั่นคงสั่นคลอน คำว่าทอดทิ้งดังในหัว เหมือนมีดกรีด ประตูห้องปิดช้า เสียงดังครืด แสงภายนอกลดลง อากาศยิ่งหนัก เด็กจับมือยาย พาเดินผ่านสายตาคนมากมาย พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ แต่ฝ่ามือกลับอุ่น ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน เสียงกระซิบดังรอบตัว ลิฟต์เปิด เสียงสัญญาณดังแหลม ยายก้าวเข้าไป หายใจถี่ ผนังโลหะสะท้อนภาพ สองรุ่นยืนเคียงกัน ประตูลิฟต์ปิด โลกภายนอกถูกตัดขาด ความเงียบกดทับ หัวใจเต้นแรง เด็กมองหน้าตัวเองในเงา เห็นรอยแตกในสายตา ยายกำมือแน่น เหมือนกลัวหลุด ลิฟต์เคลื่อนตัวลง แรงสั่นสะเทือนผ่านพื้น ความจริงที่ฝังลึก เริ่มผุดขึ้นทีละชั้น เสียงเครื่องจักรคราง เหมือนเตือนบางอย่าง เด็กหลับตา ลมหายใจสั่น อดีตและปัจจุบันชนกัน ในพื้นที่แคบนี้ เมื่อประตูลิฟต์ใกล้เปิด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความเงียบก่อนแสงภายนอกทำให้รู้สึกหนาวเย็น มือยังจับแน่น ไม่มีใครปล่อย และในวินาทีนั้น บางสิ่งที่ซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผย ประตูลิฟต์เปิดออกช้า แสงสีเทาจากลานจอดรถส่องเข้ามา กลิ่นน้ำมันเครื่องแรงปะทะจมูกทันที ยายก้าวออก ขาอ่อนจนเกือบทรุด เด็กประคองไว้ ฝ่ามืออุ่นแนบแขนผอม เสียงรถสตาร์ทดัง สะท้อนผนังคอนกรีต ความเย็นจากพื้นไหลขึ้น กัดกระดูก ยายมองไปรอบตัว สายตาว่างเปล่า ภาพตึกสูงหายไป เหลือเพียงเงามืด เด็กพายายไปนั่ง บนม้านั่งเหล็กเย็นเฉียบ เสียงโลหะเสียดสีกับเสื้อผ้าทำให้ขนลุก ยายหายใจแรง หน้าอกกระเพื่อม มือหนึ่งกุมอก อีกมือจับชายเสื้อเด็ก ดวงตาสั่น เหมือนกำลังตัดสินใจ เด็กคุกเข่าลง ระดับสายตาเท่ากัน กลิ่นฝนเก่าในเสื้อยาย ชัดเจนขึ้น ความเงียบปกคลุม มีเพียงเสียงน้ำหยด ยายกลืนน้ำลาย ลำคอสั่น ริมฝีปากแยกออก แต่เสียงไม่ออก เด็กมอง หัวใจบีบรัด แรงกดดันอัดแน่น เหมือนอากาศหายไป ยายหลับตา รอยย่นขยับ ความทรงจำถูกบังคับให้เปิด เหมือนแผลเก่า เสียงเด็กทานกล้องในหัว ซ้อนกับเสียงรถผ่าน ยายเอ่ยเบา เสียงแหบพร่า คำแรกหลุดออก หนักราวก้อนหิน เด็กตัวแข็ง มือเย็นเฉียบ สายตาเบิกกว้าง ลมหายใจขาดห้วง ความติงเริ่มคลี่ ช้าแต่เจ็บ คำต่อมาดังขึ้น เหมือนมีดเฉือน มือเด็กสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ โลกทั้งใบแคบลง เหลือเพียงเสียงนั้น ยายพูดต่อ เสียงแตกพร่า ทุกคำกดทับ อกเด็กแน่น ภาพซอยแคบ กองลังเปียกฝน คืนแรกย้อนกลับมา ชัดเจนเกินไป เด็กกัดฟัน กรามแข็ง น้ำตาไหล แต่ไม่สะอื้น ยายเปิดตา มองตรง สายตาเต็มความกลัว และความผิด ลมหายใจสองคน สั่นพร้อมกัน เสียงเครื่องยนต์ดับ ความเงียบยิ่งลึก คำสารภาพยังดำเนิน ไม่มีทางถอย เด็กกำมือแน่น เล็บจิกฝ่ามือ ความอบอุ่นในอดีตปะทะความจริง หัวใจเต้นแรง จนรู้สึกเจ็บ อากาศเย็นลงอีก เหงื่อเย็นไหลหลัง ยายหยุดพูดชั่วครู่ หายใจที เด็กเงยหน้า ดวงตาแดงก่ำ ความสับสนท่วมท้น เหมือนคลื่น คำถามมากมาย แต่ไม่มีเสียงออก ยายสูดลมหายใจ เตรียมพูดต่อ เงามืดเคลื่อนไหว ด้านหลังมานั่ง เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ช้าแต่หนัก เด็กหันไป หัวใจสะดุด ร่างหนึ่งหยุดยืน อยู่ในระยะใกล้ แสงไฟกระพริบ เงาสะท้อนบิดเบี้ยว ความรู้สึกไม่สบาย ไหลผ่านสันหลัง ยายกำมือเด็กแน่น แรงกว่าก่อน เสียงนั้นดังขึ้น เรียกชื่อเด็ก น้ำเสียงคุ้นเคย แต่แข็งเย็น หัวใจเด็กกระตุก เลือดสูบฉีดแรง อดีตที่คิดว่าหายไป กลับมายืนตรงหน้า อากาศหนาแน่น แทบหายใจไม่ออก เด็กค่อยๆลุกขึ้น ขาสั่น สายตาต้องมอง ความจริงอีกชั้นกำลังรออยู่ ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ รองเท้าหนังขัดเงากระทบพื้นดังชัด กลิ่นน้ำหอมแรง ตัดกับกลิ่นฝนเก่าอย่างโหดร้าย แสงไฟส่องใบหน้า เผยดวงตาแข็งกระด้าง เด็กยืนนิ่ง หัวใจเต้นจนเจ็บซี่โครง ยายมองขึ้นช้า สีหน้าซีดเผือด มือที่จับอยู่สั่นหนัก เหมือนจะหลุด เสียงถอนหายใจดัง เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ชื่อของเด็กถูกเรียกซ้ำ น้ำเสียงกดต่ำ อากาศรอบตัวเย็นลง แม้ไม่มีลม เด็กกลืนน้ำลาย ลำคอฝืด ความทรงจำอีกชุดพุ่งขึ้น เสียงทะเลาะในคืนหนึ่ง ประตูไม้กระแทกดัง เสียงผู้ใหญ่ตะโกน ร่างผู้หญิงยืนอุ้มเด็ก น้ำตาไหล ภาพนั้นซ้อนทับ กับใบหน้าตรงหน้า มือเด็กกำแน่น เล็บกดเจ็บ ร่างนั้นยิ้มมุมปาก สายตาว่างเปล่า คำพูดหลุดออก ชัดและเย็น ยายสะดุ้ง ไหล่สั่น เด็กหายใจแรง อกกระเพื่อม คำตอบยังไม่ออก แต่แรงกดดันถาโถม เสียงรถคันหนึ่งแล่นผ่าน แสงไฟกวาดพื้น เงาสามร่างทาบกัน บิดเบี้ยว ร่างนั้นขยับใกล้ ระยะหายใจสั้นลง เด็กถอยครึ่งก้าว ส้นเท้ากระทบพื้น หัวใจเต้นถี่ เหมือนจะทะลุออกมา ยายพยายามพูด เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน มือเด็กยกขึ้น กันร่างนั้นไว้ สัมผัสอากาศว่าง แต่แรงสั่นยังอยู่ ดวงตาสองคู่ปะทะ ไม่มีใครหลบ ความเงียบยาว หนักจนเจ็บหู เหงื่อเย็นไหลตามขมับ แม้พื้นจะหนาว ร่างนั้นหัวเราะเบา เสียงแห้ง คำบางคำหลุดออก แทงใจตรงจุด เด็กหน้าซีด ภาพตัวเลขในห้องประชุมแตกสลาย ความสำเร็จที่ภาคภูมิ สั่นคลอน ยายก้มหน้า น้ำตาหยดลงพื้นคอนกรีต เสียงหยดดังชัด เหมือนนาฬิกานับถอย เด็กมองหยดน้ำนั้น หัวใจบีบแน่น มือสั่น แต่ยั่งยืน ร่างนั้นเกื้อมมือ ใกล้เกินไป เด็กปัดออก เสียงดังแผ่ว อากาศตึง เหมือนเชือกรัด ร่างนั้นหยุด สายตาแข็งกว่าเดิม คำขู่ถูกเอ่ย สั้นและหนัก หัวใจเด็กกระแทก เลือดสูบฉีดแรง ภาพซอยแคบ คืนฝนตก เสียงเด็กร้อง ผ้าห่มเปียก ความอบอุ่นจากอ้อมกอดยาย ผุดขึ้น เด็กสูดลมหายใจ อกขยาย ไหล่ตั้งตรง แม่ขาจะสั่น ยายเงยหน้า ดวงตาแดงฉาน มือที่เคยสั่น เริ่มนิ่ง ความเงียบก่อนพายุ ปกคลุมลานจอดรถ เสียงฟ้าร้องไกล สะเทือนอก แสงไฟกระพริบอีกครั้ง เงาสั่นไหว เด็กก้าวไปข้างหน้า ยืนขวาง สายตาไม่หลบ แม้หัวใจเต้นแรง คำพูดกำลังจะหลุด แรงกดดันอัดแน่น อดีตปัจจุบัน ชนกันในวินาทีเดียว อากาศเย็นเฉียบ ลมหายใจขาว ความจริงทั้งหมดกำลังจะถูกบังคับให้เผชิญหน้า และในช่วงเสี้ยววินาทีนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ทำให้ทุกคนชะงัก หัวใจหยุดเต้นชั่วครู่ เสียงนั้นชัดเจน หนักแน่นและเป็นทางการ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก้าวออกมา ไฟฉายส่องตรง ร่างที่ยืนคุกคามชะงัก สีหน้าถอดสี บัตรประจำตัวถูกยกขึ้น เสียงอธิบายสั้นกระชับ อากาศที่อัดแน่นเริ่มคลาย ลมหายใจกลับคืน ร่างนั้นถอยหลัง ก้าวหนึ่งที่เต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ เงาเลือนหาย พร้อมอดีตที่ไร้อำนาจ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่กดทับเหมือนเดิม เด็กหันกลับ มองยายช้าๆ ดวงตาทั้งสองสบกัน ไม่มีคำพูด มือที่จับกันแน่น อุ่นและมั่นคง ฝนเริ่มซา หยดสุดท้ายตกเบา กลิ่นอากาศสดใหม่ แทนที่กลิ่นเก่า เด็กพายายเดินออก ผ่านแสงไฟยามค่ำ ก้าวช้า แต่ไม่ลังเล ประตูอาคารปิดลงด้านหลัง เสียงเบาและมั่นคง อดีตยังอยู่ แต่ไม่ครอบงำ ความจริงถูกยอมรับ โดยไม่ต้องหลบหนี เด็กหยุด ก้มลงเล็กน้อย หน้าผากแตะมือหยาบ สัมผัสที่เคยช่วยชีวิต ยายยิ้ม รอยย่นอ่อนโยน น้ำตาไหล แต่หัวใจสงบ ค่ำคืนนี้ยาวนาน แต่ไม่เดียวดาย แสงไฟถนนทอดยาว นำทางกลับบ้าน และเรื่องราวของการถูกทอดทิ้ง จบลงด้วยการไม่ทิ้งกันอีกเลย